กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับกับวันนี้ Odin Valhalla Rising ครับสำหรับตัวเกมนะครับผมจะพาเพื่อนนะครับไปทำการไกด์ว่าสายฟรีสายงบน้อยครับจะอยู่รอดอย่างไร ว่าเราจะสามารถเล่นอย่างไรเพื่อให้ตัวละครของเราพัฒนาได้นั่นเองครับผมที่จะพยายามหาข้อมูลที่ดีที่สุด และก็พยายามหาข้อมูลที่จะทำให้เพื่อนๆนะครับสามารถใช้งบประมาณที่น้อยมากๆ หรือใช้เวลาในการเล่นที่น้อยมากๆครับสำหรับสายฟรีหรือก็สายงบน้อยว่าเราจะเล่นยังไงครับให้เกมนี้เราถึงจะสามารถเล่นไปได้ และมีของในการทำตัวละครพัฒนา ID ให้มันเติบโตไปเรื่อยๆ นั่นเองครับ ถ้าใครคิดว่านะครับคลิปนี้มีประโยชน์เพื่อนๆก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปกับ Odin Valhalla Rising ครับใครที่อยากจะเล่นในส่วนของเวอร์ชั่นที่เป็นภาษาไทยนะครับในเซิร์ฟเวอร์ Japan หรือว่าเซิร์ฟเวอร์เกาหลีครับเพื่อนๆสามารถนะครับกดเข้าไปโหลดสำหรับโปรแกรม Lego Fast ครับและใครที่อยากจะเล่นฟรีสำหรับ Lego Fast ครับที่ยังไม่อยากจะเช่ารายเดือนก็อย่าลืมครับใส่โค้ด BL ตัวใหญ่นะครับจะได้ในการทดลองใช้ฟรี 1 วันนั่นเองครับเพื่อที่จะทดลองว่าเราชอบหรือไม่ชอบครับค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งนั่นเองครับฝากไว้ด้วยครับกับ Lego Fast นั่นเองครับเป็นแอปพลิเคชันที่สามารถทำให้เราเนี่ยเล่นเกมเซิร์ฟนอกต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรก็แล้วแต่ครับที่อยู่ในแอปเอาละครับเริ่มแรกกันเลยแล้วกันครับหลักการในการทำตัวละครนะครับสำหรับตัวเกมภาคนี้ก็อย่าลืมครับมันก็คือการสุ่มร่างอวตารนั่นเองครับผมนี่นะก็พวกทานต่างๆครับแต่ต้องยอมรับนะครับว่าทานเกมภาคนี้คือสวยมากนะครับผมคืออลังการแล้วก็สวยจริงนะครับตรงนี้นะใครก็อยากจะได้ทานทองครับเพื่อที่จะใช้เล่นณช่วงเริ่มต้นเกมที่มันน่าจะโอเคที่สุดและก็ดีที่สุดนะครับก็คือทานทองหรือทานม่วงเนี่ยทานม่วงก็คือเราได้กันแบบการันตีอยู่แล้วจาก Achievement นะครับผมต้องทำการ Re ID ครับก็ใช้ระยะเวลา 1-20 นาทีนั่นเองครับที่เราจะสามารถ Re ID นะครับเพื่อที่จะไปสุ่มทานทองนั่นเองครับผมถ้าเราไม่ได้เราก็ต้องทำการ Re ID ครับซึ่ง Re ID เพื่อนๆก็ทำกันไว้เยอะแล้ว ทุกคนน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการแรกที่เราจะต้องทำให้ได้ครับต้องบอกอย่างนี้ครับว่าทานทองเนี่ยมันออกยากมากเกมนี้นะครับซึ่งคนที่เล่นในเซิร์ฟ Japan เนี่ยเขาเติมไปเกือบ 200,000 ทองไม่ได้แตะเลยนะครับแล้วคิดว่าเราเนี่ยเป็นคน re ID ใครที่ได้ทานทองเนี่ยก็คือคนนั้นเนี่ยมีบุญเยอะนั่นเองครับถ้าเราสรุปกันง่ายๆเนาะถ้าใครจะสุ่มแล้วก็เพื่อที่อยากจะเล่นเลยใครได้ในส่วนของทานม่วงที่เป็นระดับท็อปก็โอเคนะครับสามารถเล่นได้เลยเพราะว่าเราดูจากค่าสถานะหลักนะครับความเร็วในการโจมตีกับความเร็วในการไล่นะครับอันนี้ 50% ใช่ไหมถ้าเราเทียบนะครับกับทานทองที่เป็น tier ต่ำที่สุดนะครับผมก็เทียบอันนี้ก็ 60% ห่างกันอยู่ที่ประมาณ 10% นั่นเองครับความเร็วในการโจมตีเนาะเราก็สามารถเล่นได้แล้วนะครับถ้าเราเหนื่อยจากการสุ่มทานทองครับเข้าเล่นเกมนี้นะครับถ้าเป็นทานฟ้าอย่างเงี้ยไม่ต้องนะครับผมไม่ต้องนะไม่ต้องเอาไปลงเล่นเลยมันเล่นยากมากนะครับช่วงที่เรา 45 ไปหา 50 60 เนี่ยถ้าเราใช้ทานฟ้าอยู่เนี่ยเล่นไม่ได้จริงครับโอเคหลักการต่อมานะครับที่จะทำให้เราอยู่รอดนะครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถไปฟาร์มเพชรขาวซึ่งเพชรขาวค่อนข้างมีความสำคัญมากๆครับเกมนี้นะหนึ่งหลักๆนะครับที่เราจะต้องไปฟาร์มในส่วนของเพชรขาวเนี่ยก็คือของขยะทั่วไปครับซึ่งขยะทั่วไปมันก็จะมีของไอเทมที่สำคัญอยู่นะครับผมที่เราจะสามารถขายได้เลยนะช่วงเริ่มต้นนะครับหนึ่งก็คือในส่วนของหินทองนั่นเองครับที่เราสามารถนะครับเอาหินทองตรงนี้เนี่ยไปขายให้กับ NPC แล้วเป็นเงินโกซึ่งโกเนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญมากๆสำหรับเกมนี้ครับเพื่อที่จะต้องเอาไปใช้ในส่วนของ skill นะครับซึ่ง skill ต่างๆเนี่ยของแต่ละอาชีพเนี่ยต้องบอกเลยครับว่า skill ม่วงก็10 ล้านปาไปแล้วครับแล้วระดับของราคา skill เนี่ยมันก็ up ตามเลเวลที่เราสามารถซื้อได้ครับยิ่ง 50 60 หรือ 55 skill ทองเนี่ยก็ปาไปเกือบ 100M อย่างนี้ครับผมมันก็ต้องใช้เยอะมากจริงๆซึ่งมันก็ทำให้แบบว่าเรามีเท่าไหร่แล้วก็ขายออก 2 ครับก็คือหินเขียวครับผมหินชิ้นนี้ครับที่ขายออกประจำเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วนะครับเขานำไปทำอะไรครับก็คือทำการ craft ของแล้วก็นำมาตีบวกนะครับเพื่อให้บวกนั้นสูงๆนั่นเองครับถ้าสุลต่านนะครับเขาก็จะทำเขาช่วงแรกเขาก็จะทำของฟ้าใช่ไหมครับเขาก็จะทำของฟ้าหลายชิ้นเพื่อที่จะมาทำการตีบวกเพื่อให้สูงที่สุดที่ตัวเองนั้นทำได้นั่นเองครับ ต่อไปครับชิ้นต่อไปก็คือหิน craft ประดับนั่นเองครับของพวกนี้เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างเยอะผมจะคลิกให้ดูครับถ้าเราอยากจะรู้ว่ามัน craft อะไรได้บ้างเพื่อนๆก็เห็นไหมครับพวกสร้อยต่างๆประดับต่างๆที่เป็นของฟ้าครับมันค่อนข้างที่จะใช้วัตถุดิบพวกนี้ เรามีเท่าไหร่เราขายออกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงและของที่จะใช้ทำของม่วงต่อไปใน step ต่อไปนะครับมันก็ต้องจำเป็นต้องใช้หินพวกนี้เพื่อ up ระดับขั้นเราสามารถเข้าไปดูในระบบ craft ได้ครับสมมุติว่าผมเนี่ยอยากจะ craft ของม่วงชิ้นหนึ่งนะครับผมเราก็เห็นอยู่แล้วนะครับของม่วงชิ้นหนึ่งนะครับมันจะใช้หินขนาดใหญ่ขึ้นไปครับซึ่งหินขนาดใหญ่มันก็ใช้หินเล็กอย่างที่ผมบอกครับในการ craft เราสามารถเข้าไปดูที่วัตถุดิบได้นะครับเห็นไหมครับมันก็ใช้หินขนาดเล็กที่เราสามารถหาไปฟาร์มได้ในนอก map เนี่ยแล้วเอานำมา craft เป็นหินใหญ่นั่นเองครับผมเพื่อที่จะเอาไปทำของม่วงต่อไปเพราะมันก็จะเห็นแล้วว่าของที่มันมีมูลค่าหรือสำคัญนะครับตลอดทั้งเกมเลยไม่ว่าจะเป็นเริ่มตั้งแต่ tier ฟ้า tier ม่วงขึ้นไปนะครับมันใช้หินพวกนี้ทั้งนั้นเลยนะครับผมแล้วเห็นไหมครับถ้าเป็นประดับม่วงมันก็ใช้หินเหลืองที่เป็นขนาดใหญ่ขึ้นมันก็ใช้หินเหลืองที่เป็นขนาดเล็กนั่นเองครับแล้วนะครับเราก็อยากจะรู้ว่าเอ้ยแล้วพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องไปหาที่ไหนและวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนเนี่ยไปไกด์สิ่งสำคัญพวกนี้แหละครับที่เราจะต้องทำตัวละครนะครับเราหาพวกนี้ได้เราก็จะได้เพชรเยอะเพื่อที่จะได้เพชรนะครับมาดึงของทำของช่วงหลังๆตอนที่ราคาลงนั่นเองครับอันนี้เป็นวิถีของสายฟรีและสายงบน้อยที่สามารถทำได้นั่นเองครับต่อมาครับสิ่งที่จะขายได้ก็คือหินออฟครับหินออฟเนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับก็ราคา Japan ที่เปิดมาตั้งนานแล้วนะครับราคาก็ยังอยู่ที่14เพชรเห็นไหมครับเราสามารถฟาร์มได้อยู่แล้วทุกคนก็จะได้รับกันอยู่แล้วครับสิ่งเป็นมาตรฐานที่เรา หาได้วัตถุดิบพวกนี้นะครับแล้วมาขายในตลาดกลางก็อย่างที่บอกครับของพวกนี้มันขายได้อยู่แล้วนะครับผมขอแค่เราทันราคาตลาดครับณปัจจุบันเนี่ยเห็นไหมครับ14ก้อนละ14ได้ตั้ง56เพชรนะครับต่อมาครับสิ่งที่เราจะต้องทำและก็หาได้เหมือนกันหมดครับผมก็คือของ up skill ขาว ของพวกนี้ก็มีราคาเหมือนกันครับถ้าตัวเกมนะครับเป็นมิตรกับสายฟรีเขาก็จะมีกิจกรรมให้กับเราหาตัวนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับเราก็เอาของกิจกรรมมาทำตัวที่เราหาได้จากการ drop เนี่ยเราก็มาทำมาขายนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีที่หาทางออกนะครับแล้วก็จะมีของ up skill ที่เป็น skill เขียวทำก้อนใหญ่ยังไงครับเรามาดูที่ระบบในส่วนของระบบ craft นะครับวัตถุดิบไปเลยเห็นไหมครับหินม่วงเล็กเขาก็จะทำเป็นหินม่วงใหญ่นะครับซึ่งหินม่วงใหญ่เขาก็จะนำไป craft ที่เป็นประดับในส่วนของประดับม่วงนั่นเองครับ step แรกเรามาดูหินเขียวกันครับหินมาตรฐานที่ทุกคนหาได้ครับหนึ่งก็คือเราสามารถไปฟาร์มได้นอก map ต่างๆเลยนะครับผมเราติ๊กเข้าไปเลยครับเขาก็จะพาเราเนี่ยไปหาจุดฟาร์มนะครับนี่ในการปล่อยบอทของเราเราจำเป็นต้องมีประสิทธิภาพสูงหนึ่งก็คือเราจำเป็นต้องเลือกจุดที่ monster ต่ำ เพราะว่าเราจะต้องได้ในส่วนของโกที่มันเยอะมากขึ้นยิ่งเราจบบอสไวเราก็จะได้โกที่มันเยอะมากขึ้นใช่ไหมครับ2ก็คือเราจะต้องเลือกตำแหน่ง monster ที่ drop วัตถุดิบที่ผมพูดมาครับก็คือตรงนี้ก็จะเป็นตำแหน่งบอสถ้าตัวละครของเราสามารถยืนแช่ตีบอสถ้าเราทำตัวละครมาสักระยะหนึ่งนะครับประมาณเลเวล40อ่ะเราจะยืนแช่บอสตัวนี้ได้แล้วนะครับเราจะยืนต่อสู้กับบอสตัวนี้ได้เลยนะครับแต่ข้อเสียก็คือจะเปลืองเลือดนะทุกคนเราก็จะได้เลยครับอยู่แล้วนะครับหินเขียวเวลามัน drop เนี่ยมันไม่ได้ drop ก้อนเดียวนะทุกคนมันจะสุ่ม drop เลยผมเนี่ยเคย drop 10 ก้อนค่าขาย10 ก้อนนะเพื่อนๆ10 ก้อนเนี่ยก้อนละ3เพชรนะครับผมก็ได้30เลยนะครับถ้ามัน drop นะแล้วนะครับอย่าลืมว่า mini boss พวกนี้นะครับเห็นไหม10 นาทีเกิด1ครั้งถ้าเราแช่นะครับตอนที่เราเลิกเล่นหรือปล่อยบอทเนี่ยถ้าเราไปแช่ตรงบอสเนี่ยเราก็จะได้ของวัตถุดิบพวกนี้ได้เยอะมากเลยนะครับ1วันนะถ้าเราดวงดีนะครับถ้าได้20ก็คือ60เพชรต่อวันอะไรแบบนี้เห็นไหมครับวิธีแก้ของผมนะครับก็คือว่าผมเนี่ยจะทำการนะครับเอาตัวเด็กครับผมมายืนด้วยครับก็คือพีทจะสามารถยืนกับบอสได้เพราะมีฮิวให้กับตัวเองครับเลือดก็จะไม่หมด นะครับผมถ้าตัวละครของเรามันโอเคนะพลังป้องกันเราตีบอสเนี่ยถ้าบอสมันตีผมเข้าแค่13อย่างนี้ครับผมยืนทั้งวันทั้งคืนก็ได้ครับซึ่งบอกเลยนะครับว่าถ้าเราเล่น2ตัวนะครับตัวหลักเป็นตัว DPS Damage ตัวเด็กเป็นตัวในส่วนของพีทนะครับหรือฮิวให้กับเราเนี่ยบอกเลยนะครับว่าทั้งวันเราสามารถยืนได้แบบยาวๆเลยครับในส่วนบอสที่ผมแนะนำว่าต้องมายืนให้ได้นะครับเพราะนกนั่นเนี่ยมัน drop นะครับหินเขียวนะครับผมและตัวอื่นล่ะนะครับเดี๋ยวอธิบายแต่ละตัวครับตัวนี้ก็คือจะได้ของพวกเขียวที่เอาไปทำการยัดคัมภีร์และสิ่งที่สำคัญก็คือหิน เห็นไหมครับหินเหลืองแบบนี้ครับก็เราก็จะรวยกันนะครับผมอันถ้าใครดูคลิปนี้นะตลาดเนี่ยร่วงแน่นอนนะครับบอทเนี่ยเล็งเห็นแล้วแหละ อันนี้ก็เป็นโอกาสของทุกคนอยู่แล้วครับผมก็ไม่ได้ทำให้ตลาดอะไรพังนะอันนี้เป็นโอกาสทุกคนมาแชร์ครับมาแชร์หลังจากที่ไปลองเล่นมาแล้วมาแชร์เทคนิคนะครับก็อยากจะให้สายฟรีสายงบน้อยมีเพชรขาวนะครับและมีจุดยืนนะโอเคนะครับในการเล่นเกมนี้ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับที่บางคนอาจจะไม่พอใจเว้ยตลาดมันพังแล้วอย่างนี้นะครับผมก็อันนี้ผมก็หวังดีกับทุกคนนะครับที่เล่นเกมนี้เพราะว่าถ้าใครจะเล่นสายฟรีสายงบน้อยเนี่ยมันค่อนข้างยากนะครับที่จะอยู่เล่นเกมนี้ได้ยาวนานมากจริงๆนั่นเองครับผมเนี่ยผมก็จะเอา2ตัวนะครับมายืนแบบนี้ก็สบายแล้วครับผมและวิธีนะครับถ้าสมมุติว่าในรอบๆของบอสครับผม มี monster นะครับเราสามารถปล่อยฟาร์มทั้ง2ตัวได้เพื่อนๆก็จะเห็นนะครับเราตีบอสนะครับเราต้องสังเกตระยะในการปล่อยบอทหรือฟาร์มของเราด้วยนะครับผมในการปล่อยบอทหรือฟาร์มของเราครับเราต้องไปตั้งค่าครับผมเพื่อให้ระยะของมันเนี่ยกว้างขึ้นครับ80 เมตรก็ได้ครับผม80 เมตรเนี่ยมันวิ่งถึงบอสหรือเปล่าแบบนี้นะครับผมมันถึงจะสามารถฟาร์มบอสได้ด้วยนะครับสามารถฟาร์มบอสฟาร์ม monster ได้ด้วยครับและวิธีการได้รับของบอสเกมนี้ครับอย่างที่ผมบอกนะก็คือคนที่ last mon นะครับหรือคนที่เป็น damage สุดท้ายที่จบมอนได้คนนั้นจะได้ของนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะก็บอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับใครที่ปล่อยบอทฟาร์มบอสอยู่นะครับสำหรับ map แรกที่ผมอยากจะแนะนำให้ปล่อยบอทฟาร์มถ้าเราไม่อยากจะฟาร์มในส่วนของ mini boss เราก็สามารถฟาร์มใน monster ได้ครับใน monster level 25เพราะว่าอะไรครับ monster level 25เนี่ยเขา drop นี่ครับผมของสำคัญอีกชิ้นหนึ่งครับที่มีเท่าไหร่ก็ขายออกครับเป็นวัตถุดิบแก่นสารนั่นเองครับที่จะสามารถครับนำไปทำของไม่ว่าจะเป็นของทองนะครับนี่เห็นไหมของทองของม่วงครับทุกอย่างเลยครับใช้วัตถุดิบตัวนี้คือเยอะมากทุกคนเนี่ยก็อยากจะได้ของที่เอาไปทำ skill อยู่แล้วเห็นไหมครับ skill ม่วงนะ มันก็เป็นวัตถุดิบในการทำ skill ม่วงเหมือนกันครับเห็นไหมครับของฟ้าของอะไรต่างๆของวัตถุดิบพวกนี้ก็จะขายได้เหมือนกันครับเราไปดูราคาในตลาดณปัจจุบันนะครับผมตรงนี้นะชิ้นหนึ่งเนี่ยราคาตั้ง14เลยนะครับ14เพชรขาวเลยนะของพวกนี้ก็สำคัญเหมือนกันครับถ้าเราจะปล่อยบอทก็จะทำให้เราสามารถฟาร์มเพชรขาวได้เหมือนกันครับเห็นไหมอันนี้ก็คือ map แรกเนี่ยค่อนข้างสำคัญ เพื่อนๆนะครับใครที่อยากจะเช่า UgPhone นะครับก็สามารถเช่า UgPhone ได้ UgPhone ก็จะเปิดได้หลายจอนะครับและสามารถปล่อยบอทฟาร์มได้แบบสะดวกด้วยเหมือนกันครับ เลเวล24ครับผมก็แนะนำอีกตัวหนึ่งนะครับจุดหนึ่งที่เราจะต้องควรที่จะฟาร์มจริงๆนะครับก็คือตรงนี้ครับเราจะได้นะครับสมุดในส่วนของ passive นะครับนี่สมุด passive ทุกคน สมุด passive นะครับก็บอกเลยครับว่า passive เกมนี้ไม่สามารถซื้อกับพ่อค้าได้นะก็สามารถนำไปขายได้นะครับใครที่อยากจะฟาร์มในส่วนของสมุด passive นะครับตรงนี้นะมันค่อนข้างหลากหลายนะครับในการเลือกเรามาดูเลเวล22ครับมีอะไรบ้างเลเวล22ไม่มีอะไรนะครับอีกจุดหนึ่งครับก็คือเลเวล23ครับผมนี่ตรงหมู่บ้านเลยก็สามารถฟาร์มนะครับนี่ skill passive นะครับของอาชีพ Priest ได้ครับแม่มดได้นะสำหรับตัว passive นะครับเป็น passive เขียวทุกคนอยากได้อยู่แล้วครับถ้าเรา drop นะก็ขายได้อยู่แล้วครับช่วงแรกเนี่ยแพงแน่นอนครับสมุดเขียว passive ต่อมาครับก็อีกจุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นเลเวล23ครับถึง26ครับผมนี่ drop passive เหมือนกันครับก็ drop เป็นของ Warrior นะครับผมนี่ใครเล่นสายอาชีพอะไร หรือใครที่อยากจะแบบว่าอยากได้ passive ของตัวเองอ่ะไม่อยากซื้อก็มาฟาร์มได้ครับมีของแอดด้วยนะครับของโจรนะของ Rogue นะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมเราก็เลือกแบบนี้ครับใน map แรกเนี่ยมีของที่ให้เราฟาร์มค่อนข้างเยอะมีตำแหน่งฟาร์มให้เราค่อนข้างเยอะครับโอเคผมหวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนและก็สายฟรีสายงบน้อยค่อนข้างหลายคนนะวิธีการเลือกที่จุดฟาร์มนะครับว่าเราจะฟาร์มจุดไหนในช่วงแรกนะครับในการปล่อยบอท AFK เอาละครับเรามาดูว่าสายฟรีสามารถทำอะไรได้บ้างหลังจากที่เรารู้เรื่องวิธีการฟาร์มของแล้วครับโยธันไฮเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับ12 ชั่วโมงเกิด1ครั้งเนี่ยก็หมายความว่า1วัน2ครั้งนะครับเกิดมันก็ค่อนข้างยากนะครับสำหรับบอสตัวที่2เพราะว่าอย่างมันเป็นพื้นที่ของมันเป็นพื้นที่ปลอดภัยก็จริงนะครับในบอสตัวที่2แต่ยังไงก็แล้วแต่นะครับถ้าสมมติว่าเกิดการคลองบอสมานะครับของกิลนั้นๆหรือมีการเปิดหัวตีกันเนี่ยมันก็ ถามว่าถ้าได้ครองบอสอ่ะมันก็ยอมเสียใช่ไหมครับนั่นแหละก็ประมาณนี้นะครับหรือถ้าเราอยากจะไปจิ้มนะครับอยากจะไปจิ้มกับชาวบ้านเผื่อเราได้ drop ของนะครับเผื่อเราเป็น damage สุดท้ายเราก็อาจจะเป็นผู้โชคดีก็ได้นะครับสำหรับบอสตัวที่2ก็12 ชั่วโมงเกิด1ครั้งนะครับเราก็สามารถมาหาได้ซึ่งของต่างๆก็อย่างที่บอกครับดูนะมัน drop ของดีมากครับคัมภีร์ต่างๆแล้วก็ในส่วนของของฟ้านะครับในแต่ละตัวนะเราทันนะครับเห็นไหมตัวนี้ก็ drop ของฟ้าเยอะมากและหินตรงนี้ก็โอ้โหราคาค่อนข้างแพงนะครับ map ที่ 3 ก็จะเป็นคุกใต้ดินคุกใต้ดินเนี่ยโอ้โหบอกเลยนะครับว่าเผื่อเราจะไปได้ครับก็ค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับเผื่อเราจะไปได้นะถ้าตรงนี้เนี่ยเราก็ไปได้นะครับในส่วนของฐานที่4ฐานที่4เนี่ยเราไปได้แต่ว่าถ้าเป็นระดับล่างห้องโถงเนี่ยเราไปยังไม่ได้นะครับผมเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับเราสามารถเข้าไปดูบอส dungeon ได้นะครับผมตรงนี้นะคุกใต้ดินนะครับเราเห็นไหมครับฐานที่4เนี่ยเราไปได้แล้วก็จะมีของระดับล่างเห็นไหมครับห้องโถง จะมีบอส1ตัวครับตรงนี้เนี่ยก็จะเข้าได้ 1,000 คนนะครับแต่ว่าเราคงเข้าไม่ได้นะครับผมต้องมี CP นะครับ 42,000 โอ้ยาวไปเลยครับอันนี้ก็จะเป็นสุลต่านเขาตีกันนะครับผมนี่เขาตีกันนะมันจะเป็นบอสโลกนะครับบอสโลกนะเราสังเกตดูตรงนี้ด้วยครับมันเป็นบอสโลกครับแล้วอันตรายด้วย สายฟรีใส่งบน้อยน่าจะมองเห็นโอกาสของตัวเองแล้วนะครับว่าเราควรที่จะไปทำอะไรบ้างนะประมาณนี้นะครับเอาล่ะทีนี้ต่อมาครับเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับสำหรับสายฟรีเนี่ยที่จะทำให้ ID ของเรานะครับสามารถเติบโตได้เนี่ยก็คือต้องไปหาของมาทำการยัดคัมภีร์ครับของพวกนี้นะครับถ้าเราอยากจะยัดได้แล้วก็สามารถดูได้ครับว่าเราจะไปฟาร์มที่ไหนนะครับฟาร์มที่ไหนนะตำแหน่งก็ทั่วๆไปนะครับทั่วๆไปพยายามช่วงแรกยัดคัมภีร์ให้เยอะที่สุดนะครับสำหรับสายฟรีก็ ก็มีจุดสำคัญอยู่ก็คือเราไม่สามารถเอาเพชรซื้อได้ใช่ไหมนั่นแหละเราเอาเพชรไปทำอย่างอื่นดีกว่าประดับ shop นะครับนี่ถ้าเป็น night crow ก็ประดับอีกานั่นเองครับตรงนี้แหละที่เราจะต้องทำนะครับในส่วนของเพชรเพราะว่าเพชรเนี่ยเราจะต้องนะครับทำการซื้อที่ shop นั่นเองครับ shop เนี่ยก็ถ้าใครมีงบประมาณถ้าเป็นสายเติมน้อยเนี่ยเขาก็จะซื้อในส่วนของแพ็คนะครับนี่แพ็คนะครับ 6,000 เยนอะไรแบบนี้ครับนี่ซื้อแพ็คประดับอีกามาตีชิ้นละ240เลยนะครับแถมหินตีบวกให้ด้วยนะครับก็อย่างที่บอกครับการตีบวกเนี่ยไอ้บวก2แหกนะครับบวก2เริ่มแหกนะทุกคนตรงนี้นะบวก2นี่เริ่มแหกนะครับอันตรายแล้วนะครับผมถ้าแหกก็คือหายไปเลยนะเกมนี้นะครับถ้าบวก1ไปหาบวก2ก็การันตีอยู่แล้วครับผมไม่ต้องห่วงนะถ้าถามว่าอะไรคือความยากความยากก็คือการที่จะทำให้มันนะครับสูงสุดจุดสูงสุดของแต่ละประดับนะก็จะบอกอยู่จุดสูงสุดของประดับชิ้นนี้นะครับก็คือป้ายตระกูลเนี่ยบวก7ครับผม ต้องตียังไงให้ถึงบวก7ให้ไม่ให้มันแหกด้วยนะอันนี้แหละครับคือความยากแล้วก็เป็นการ burn นะครับของประดับผมคิดว่านะครับประดับพวกนี้นะครับมันไม่ได้มาครบแบบนี้ครับมันน่าจะมาในช่วงแรกๆนะครับ4ชิ้นก่อนใน patch แรกของเราเนาะในวันที่29นะครับแล้วก็รู้แล้วครับหลักการนะในการทำก็คือตีบวกยังไงครับให้ได้สูงที่สุดก็ยากครับสำหรับสายฟรีสายงบน้อยสายฟรีสายงบน้อยแนะนำว่าให้ตีถึงบวก1ก็พอครับก็ถ้าใครมั่นใจนะครับใครมั่นก็ตีให้ถึงบวก2หลักการต่อไปครับในการทำตัวละครของเรานะครับสำหรับสายฟรีเราก็ต้องดูนะครับในส่วนของ quest ม่วงหรือ quest ประจำวันนั่นเองครับซึ่งถามว่านะครับความต่างระหว่าง map แรกกับ map 2ไม่มีอะไรครับต่างกันแค่เหรียญนะครับ Active มันจะทำการสุ่มแบบนี้ครับปึ้งเราก็ไปกดเอานะครับจะได้อะไรนะก็แนะนำนะครับอย่างที่บอกนะแนะนำว่าให้เราเอาของที่เป็นของทำวัตถุดิบนะครับผมอย่างเช่น หินส้มนะครับที่เอาไว้ใช้คาประดับหรือหินเขียวนั่นเองครับหรือหินก้อนนี้นะครับแก่นสารที่เราไว้ใช้ทำของซะส่วนใหญ่พวกนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เรารีหาพวกนี้นะครับเราค่อย มันถึงจะคุ้มและก็สามารถทำเป็นตัวละครได้นะครับและ quest หลักนะครับก็จะมีระดับอยู่ ถ้าเราเห็นระดับ1อันนี้ผมไม่แนะนำนะครับถ้าเป็นระดับ1เราจะได้น้อยมากมันไม่คุ้มต่อ1วันซึ่ง1วันเราก็สามารถนะครับทำได้7 quest มันขึ้นอยู่กับเลเวลนะครับมันก็จะเยอะตามเลเวลของเราขึ้นไปเรื่อยๆตามเมืองที่เราปลดแนะนำนะครับให้เราเนี่ยสุ่มหาเพื่อที่จะหาในส่วนของของฟ้าครับของฟ้ามันจะอยู่ที่ขีดที่3นะครับขีด2ยังไม่มีนะครับเห็นไหมขีด2มันมีแค่แบบเป็นวัตถุดิบแบบนี้นะครับอ่ะถ้าเป็นวัตถุดิบแบบนี้นะครับมีทั้งหมดแบบนี้เรากดเลยเพราะว่ามันการันตีให้เราอยู่แล้วนะครับทุกช่องมันมีครบหมดสำหรับวัตถุดิบนะครับซึ่งของที่ได้มานะครับมันจะติดล็อกนะมันไม่สามารถขายหรือนำไปขายในตลาดกลางได้นะครับสำหรับ quest ม่วงผมจะรีให้เพื่อนๆดูนะครับการรีเนี่ยก็อย่างที่บอกครับทุกครั้งที่เรารีเนี่ยตัวโกเนี่ยมันจะใช้เยอะมากขึ้นและเราก็จะเห็นนะครับจำนวนอัปเดตที่เหลือรีให้กับเราอยู่ต่อวันนะครับอ่ะเรารีไปแบบนี้ครับอันนี้2ขีดนะครับเห็นไหม2ขีด ก็ถ้ามันไม่เยอะให้แนะนำนะครับรีจนกว่าจะเจอ3ขีดถ้าไม่ไหวก็เอาแค่2ขีดก็พอถ้าจะเอา2ขีดก็เอา2ขีดที่มีวัตถุดิบแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะคุ้มนะวิธีการรีสำหรับกระดานม่วงนะครับต่อวันนะเป็น quest รายวันนะครับถ้าแบบนี้เราก็ดูว่ามีวัตถุดิบอะไรที่เราต้องการหรือเปล่าถ้าไม่มีเราก็ยังไม่เอาแต่ถ้าเป็น3ขีดแบบนี้เนี่ยสิ่งที่มันจะได้เยอะเนี่ยมันคุ้มโก 33,000 แต้ม Active 55 เลยนะครับขีดถ้าเทียบกับ2ขีดเห็นไหมครับ 11,000 แล้วก็ Active 22 อันดับต่อมาครับสิ่งที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือถ้าเราเข้าไปที่ shop ครับมันก็จะมีการซื้อจำนวนรายวันครับก็คือกาชาเนี่ยควรที่จะซื้อทุกวันนะครับให้เราติ๊กแบบนี้เลยนะครับสิ่งที่เราจะต้องซื้อทุกวันเราก็จ่ายไปครับ208,000พอ208,000ครับเราก็ไปดูกาชาว่าเอ้ยมันสุ่มได้อะไรบ้างนะครับผมถ้ามันไม่ได้ของดีก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับกาชาก็ไม่ได้ของดีหรอกแต่บางทีเราอาจจะดวงดีก็ได้นะครับเผื่อเราสุ่มออกมาเนาะผสมเพื่อให้ได้นะครับผมของฟ้าแล้วเอารูนฟ้าไปทำการพัฒนาต่ออะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะหลักการนะแล้วก็ต่อมาครับที่จะทำให้เราเติบโตเนี่ยสำหรับสายฟรีสายงบน้อยครับก็จะเป็นสายขยันนะครับความขยันของเราเนี่ยขึ้นอยู่กับ achievement ครับ achievement ถ้าเรายิ่งขยันนะครับทำ quest พวกนี้เสร็จนะครับเราก็จะได้ส่วนของโกเนี่ยค่อนข้างเยอะมีเงินไปซื้อในส่วนของ skill ต่อมาก็จะเป็นใน dungeon นะครับ dungeon ที่แนะนำนะครับก็ทุกคนก็จะได้ลงกันอยู่แล้วนะครับต่อวันนะก็จะเป็นในส่วนของเรื่อง การโกกับ EXP นะครับเราจะได้ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะนำมาขายต่อมาครับที่จะได้ของเยอะๆอันนี้เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าเป็นดันอันนี้เนี่ยก็คือดันรายอาทิตย์ผมแนะนำว่านะครับให้เรา CP สูงก่อนแล้วค่อยมาลงนะครับมันจะคุ้มค่ามากก็แนะนำว่าให้ลงชั้น2นะครับถ้า CP ของเราอยู่ที่ประมาณ 10,000 กว่าๆนะครับ 14,000 15,000 ก็ลงชั้น2ครับจะได้ตีสบายถ้าไป2ตัวก็ดีนะครับเราจะได้ของพวกนี้ครับนี่เห็นไหมของฟ้านะครับผมแล้วก็นี่ของชิ้นนี้นะครับก็ราคาแพงเอาเรื่องอยู่นะครับผมมีแต่ของดีๆทั้งนั้นสำหรับดันนี้นะครับก็เป็นตัวฟาร์มได้แล้วก็ดันนี้นะครับรายวันเราก็ควรที่จะลงครับผมเพื่อหาหิน orb อย่างที่บอกครับหิน orb เนี่ยขายได้ตลอดเวลาเลยอย่างน้อยก็ต้องพีตัวหนึ่งเพื่อที่จะเอามาเสริม buff นะครับก็จะมี buff หลบหลีกให้ด้วยนะครับสำหรับพีทนะแล้วก็มี heal ให้ด้วยนะครับมันก็จะง่ายหน่อยมี buff แม่นยำนะครับจะได้ตีโดนอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นหลักการในการที่แบบว่าเล่น2ตัวต่อมาเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของ World Boss ครับ World Boss เนี่ยก็จะเกิดนะครับ2รอบต่อวัน ช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นช่วงเที่ยงนะครับของเวลาเซิร์ฟเวอร์นะของเวลาเซิร์ฟเวอร์นะครับเห็นไหมช่วงแรกนะครับยังไงก็ต้องลงนะครับสำหรับ World Boss เพราะการตีนะครับจะได้ของกันทุกคนจะได้กล่องนะครับผมมีกล่องม่วงกับกล่องขาวที่เราได้มานะครับต่อวันยังไงก็ต้องลงครับเพราะว่าอะไรครับการเติบโตของ ID ของเราครับมันถึงจะเกิดขึ้นเพราะเราเปิดมาเนี่ยเราจะได้หินครับผมและก็ของต่างๆในกล่องม่วงที่เราจะต้องเปิดนะครับผมเปิดมาเนี่ยได้ของดีแน่นอนครับและก็คุ้มค่ามากในการเล่นต่อวันนะครับพอเปิดออกมาครับถ้าเราได้หินฟ้าแบบนี้ครับหินฟ้าตัวนี้ดีมากครับเพราะเราจะต้องเอามาทำการ craft ของชิ้นนี้ครับเราจะใช้ประมาณ15ชิ้นครับผม15ชิ้นเลยนะหินใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นหินใหญ่มาแบบนี้เราก็ไปทำอะไรครับนี่ อัพสร้อยครับผมเป็นสร้อยป้องกันและ regen mana 5%ครับเป็นของดีมากครับจะต้องใช้15ก้อนเราก็ต้องลงทุกวันนะครับยิ่งเราลงบ่อยเท่าไหร่เนี่ยเราก็จะได้ในสองสร้อยฟ้ามาใส่ได้ไวมากขึ้นซึ่งเป็นสร้อยที่ดีมากสำหรับทุกสายอาชีพเลยครับย่ำให้กับเราด้วยครับถ้าเราตีบวกทำ off นะครับสร้อยตรงนี้ก็คือดียังไงก็ต้องลงครับต่อมาก็คือในส่วนของสงครามวาฮาร่าครับจะมีต่อจาก World Boss เลยครับก็คือบ่ายโมงของเวลาเซิร์ฟเวอร์ครับนี่ตรงนี้ค่อนข้างดีครับเราจะได้แต้มตรงนี้ครับเวลาเราเข้าร่วมก็จะได้แต้มตรงนี้ครับมาทุกวันเลยครับที่เราเข้าร่วมนะลงไปนะครับก็จะมีของรางวัลพวกนี้เห็นไหมครับแต้มโคตรเยอะเลยทุกคนยังก็ต้องลงครับมันมีจัด season ด้วยแล้วก็ได้ของรายวันด้วยนะครับอ่ะเอาล่ะทีนี้นะครับให้เรากดมาที่ตรงนี้ครับเหรียญในส่วนของสงครามวาร่าครับเราก็จะเห็นเป้าหมายของเราเลยนะครับว่าเอ้ยทำไมเราต้องลงวะที่อัพ skill ฟ้าที่อัพ skill ม่วงทุกคนดูดิของดีทั้งนั้นครับหิน off หิน off แบบนะครับถ้าเราจะแลกกล่องซี2,500นะครับถ้าอยากจะสุ่มนะสุ่มก็จะได้ของนี่ครับเห็นไหม ของอัพ skill ทั้งนั้นครับผมยากด้วยนะครับขั้นสูงกับหาสีเขียวกับสีฟ้านะครับผมของอัพ skill ก็ควรที่จะลงนะครับแต่ถ้าเราซื้อแบบการันตีเลยก็คือ 10,000 ครับถึงแม้ว่ามันคือการลุ้นแต่มันก็ได้ใช้งานหมดทุกอันนะครับอย่างแรกๆเราก็ต้องอัพในส่วนของ skill ขาวอยู่แล้วครับผมเห็นไหม skill ขาวเนี่ยอย่างเช่นอาชีพนี้นะครับเราก็ต้องเพิ่มเนี่ยเห็นไหมเพราะมันตันยากนะครับตันยากนะเกมนี้นะครับตันยากมากๆเราดูครับเสริมแกร่งบวก10นะบวก8เนี่ยไปหาบวก10เนี่ยถ้าเสริมแล้วล้มเหลวจะลดระดับนะครับผม บวก2ถึงบวก7เนี่ย แหกแล้วไม่ลดนะครับเราจะมาลุ้นตอนบวก8ไปหาบวก10ครับประมาณนั้นที่สายฟรีสายงบน้อยที่สามารถทำได้นั่นเองครับเอาล่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลทั้งหมดนะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆหลายๆคนในการตัดสินใจในการเล่นและเป็นแนวทางในการเล่นให้กับเพื่อนๆได้ครับก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ